ช่วงยิ้มกระจายสบายดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมยิ้มกระจายสบายดีมาแล้วจ้า ครั้งนี้เราไม่ได้ไปไหนไกลนะครับแต่อยู่กันที่บริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนนี่เองครับมาตามดูหนุ่มๆวงเส้นเล็กและเวสป้าอาสยามเขาถ่ายปกซิงเกิลใหม่กันนะครับงานนี้ก็ผ่านพ้นไม่ได้ด้วยดีนะครับเพราะแต่ละคนต่างก็ตั้งใจทำงานตั้งหน้าตั้งตาโพสท่ากันแบบสุดตัวกันไปเลยละครับ
ก็หัวใจมันเรียกร้องก็เลยต้องลองต้องโทร
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
อลังการเวอร์สุดๆ
โอ้โห ตั้งหน้าตั้งตาโพสท่ากันจริงๆนะครับแต่ไม่ใช่โพสท่าเพื่อถ่ายปกซิงเกิลนะครับแต่เป็นการโพสท่าเพื่อถ่ายรูปเล่นกันเองนะเนี่ยโอ้ยโทรศัพท์เมมเต็มแล้วมั้งครับ และเมื่อทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็กลับเข้าสู่โหมดของการทำงานกันเลยนะครับ
หน้าใกล้ๆกันหน่อย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ หนุ่มเติ้ลครับลงทุนกางขาแทบจะสามร้อยหกสิบองศาขนาดนั้นผมละเป็นห่วงเป็นห่วงกลัวว่าถ่ายเสร็จแล้วจะยืนไม่ได้เอานะครับ
แหมทำไปได้
แล้วกลับพบกับช่วงยิ้มกระจายสบายดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ
เธอถามว่าโทรมาในฐานะ อะไรเลยบอกเธอไปในฐานะยากจน